โรงเรียน
โรงเรียนบ้านขนาดมอญยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาดีเด่น eco school โรงเรียนบ้านขนาดมอญบริหารงานโดย นางผกางามบุญศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขนาดมอญ นางเฉลิมขวัญจำปาตุม รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขนาดมอญ คำขวัญโรงเรียน เรียนดีกีฬาเก่งเร่งพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมคุณธรรม บริหารโดยมีวิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านขนาดมอญเป็นสถานศึกษาพอเพียง ผู้เรียนยิ้มง่ายไหว้สวย มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ผู้บริหารและบุคลากร ได้รับการพัฒนาสู่มาตรฐานวิชาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ด้านการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการประชุมวางแผน กำหนดนโยบาย เพื่อให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน เพื่อนำสู่การปฏิบัติ สนับสนุนงบประมาณโดยมีโครงการพัฒนาอาชีพ ยุวเกษตรกร การเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ มีสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมการจัดกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ บูรณาการตามสภาพบริบทท้องถิ่น ส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านการมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษา มีการตั้งชุมนุมสภานักเรียนและดำเนินงานร่วมกับชุมชน เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล โดยการอบรมให้ความรู้ด้านการอนุรักษ์ การปลูกต้นไม้และการปลูกหญ้าแฝก โดยนักเรียนโรงเรียนบ้านขนาดมอญ ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่ทหาร หน่วยมวลชนสัมพันธ์ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลตาตุม ณ สระสาธารณะหนองสิงห์
วันนี้นักเรียนพร้อมกับทหารและพลเรือนอบตมาปลูกต้นไม้กัน โอ้โห 1,000 ต้นนะ ไม่ธรรมดา กับหญ้าแฝกอีกประมาณ เยอะ
นักเรียนโรงเรียนบ้านขนาดมอญร่วมกับชุมชนจิตอาสาบ้านเสรีพัฒนา หมู่ 15 พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรดม ได้ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านและบริเวณโรงเรียนบ้านขนาดมอญ
นะครับ แก้วมังกรนะครับ มีสรรพคุณก็คือ การลดความดันโลหิตและ แหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียนนะครับ
แหล่งเรียนรู้และฝึกอาชีพในโรงเรียน
ป .3 นะครับจะรับผิดชอบเรื่อง
สวนแก้วมังกรสวนฝรั่งไร้เม็ด
สวนแก้วมังกรนะครับจะปลูกไว้
รับผิดชอบโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
สร้างออกซิเจนให้แก่โลกเรา นะครับ เรามาชมกันครับว่าฝรั่งกิมจูในโรงเรียนบ้านขนามอนเป็นแบบไหนอย่างไร ในเนื้อ 30 วัน
การเลี้ยงไก่เนื้อ รับผิดชอบโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4
ไก่ครูตูน หมูครูบุม
การเลี้ยงหมูป่า การเลี้ยงวัว รับผิดชอบโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 การเลี้ยงปลา รับผิดชอบโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ตอนนี้นะครับ ตอนเย็นๆเด็กๆก็จะมาให้อาหารปลา ทุกวันครับปลาของเราโอ้โหครับจำนวนมากมายครับที่ขึ้นมานะครับ
มีการปลูกพืชผักสวนครัวตามฤดูกาล รับผิดชอบโดย นักเรียนโรงเรียนบ้านขนาดมอญทุกสายชั้น
อันนี้นะครับการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ สูบน้ำขึ้นมาโดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ
ผลที่เกิดขึ้นมีสภาพแวดล้อมสวยงาม สะอาด ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนรู้และมีความปลอดภัย โรงเรียนบ้านขนาดมอญมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม สะอาด ร่มรื่น และมีความปลอดภัย ห้องเรียนมีความสะอาด น่าอยู่ น่าเรียน
กดหยุด
สำนักงานพร้อมที่จะให้บริการ มีห้องน้ำที่เพียงพอและสะอาดถูกสุขลักษณะ มีห้องครัวที่สะอาดจัดอุปกรณ์ครัวเป็นระเบียบ มีป้ายประหยัดพลังงานเพื่อเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนรู้การใช้พลังงานอย่างประหยัด มีอ่างล้ มือที่เพียงพอทุกอาคาร มีน้ำดื่มที่สะอาดและเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีการเว้นระยะตามมาตรการโรคติดต่อโควิด-19 มีการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัย มีป้ายการเฝ้าระวังโรคติดต่อโควิด-19 อย่างเพียงพอ
ตอนนี้ขอขอบคุณนะครับ ครูสมศักดิ์และก็คณะครูโรงเรียนบ้านขนาดมอนะครับช่วยกัน
ครูและบุคลากรเป็นแบบอย่างที่ดีด้านจิตสาธารณะที่มีต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน
เก็บเศษขยะนะครับ ก็ อยากจะให้ความร่วมมือขอความร่วมมือนะครับ พี่น้องที่มาแล้วก็กินกินแล้วก็ทิ้งนะฮะ ผมว่าเราเอาขยะของท่านกลับไปทิ้งที่บ้านของท่านดีกว่านะครับ อย่ามาสร้างความมักง่าย ในสถานที่สาธารณะแห่งนี้เลยนะครับ มาอะไรนะ
นักเรียนมีพฤติกรรมที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม
เยอะไหม ตรงนั้นนะเยอะมากเลยตรงป่าตรงนั้นนะ วันนี้เราได้เที่ยวด้วยได้ปั่นด้วย ใครเหนื่อยยกมือ เอาแยกขยะว่าทิ้งใส่แล้ว ขยะอันตรายใส่สีแดงขยะทั่วไป ใส่เลยยัดใส่ไปเลย นั่นแหละ ทางข้างหลังโอเคดีขึ้นแล้ว
โรงเรียนมีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อดูดน้ำมาใช้ในโรงเรียน เป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้า โรงเรียนบ้านขนาดมอญมีถังดับเพลิงทุกอาคารเรียนอย่างเพียงพอ โรงเรียนมีป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน คุณครูสอนการคัดแยกขยะให้แก่นักเรียนบริเวณหน้าเสาธง โรงเรียนบ้านขนาดมอญมีระเบียบการใช้อาคารเรียนและโรงอาหาร
ข้อที่หนึ่ง
โรงเรียนบ้านขนาดมอญขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาดีเด่น